จักรยานของพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาท ถึงช้าอืดอาด แต่ก็ made in Thailand ต้องใช้ขาปั่น
ที่นี่
รถดีมันถึงจะแล่น
ไม่มีเครื่องยนต์
ไม่เหมือนรถเครื่องต่างแดนยิ่งเร่งยิ่งแล่นเพราะใช้น้ำมัน
ปั่นไปเก็บผัก ไปนาไปสวนไปไร่กันส่วนใหญ่
มาตลาดนัดแล้วก็ซื้อกับข้าวขี่ทุกวัน แบบมันออกกำลังมันก็สนุกดีอะไปกันเยอะๆยิ่งสนุกไม่เหนื่อยด้วย
ชาวบ้านดงกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรมองเห็นประโยชน์ของการปั่นจักรยานที่ใช้กันมายาวนานตั้งแต่อดีต จึงร่วมใจกันชุบชีวิตให้จักรยานกลับมาเป็นพาหนะหลักที่ใช้เดินทางในหมู่บ้าน
กว่าจะเริ่มต้นได้นี่โอ้โฮเป็นกลุ่มนี่ ยากนะคะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีอาชีพเขาทำนาเนาะเช้ามานี่ก็ต้องไปไร่ไปนาแล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ยการที่จะชุมชนมารวมกันเนี่ยเราก็เข้าหาผู้นำผู้นำก็คือผู้นำชุมชนกับผู้นำทางศาสนาแล้วก็ ผู้นำที่เป็นปราชญ์ในหมู่บ้านเนี่ยก็มาคุยกันเนาะบอกว่าเนี่ยหมออยากคิดตรงเนี้ยว่าอยากจะทำเรื่องชุมชนจักรยาน เราจะทำยังไงดีก็เลยมาคุยกับชาวบ้านว่าเนี่ยเราได้แนวคิดตรงนี้มาเป็นไงว่าทางมูลนิธิโอกาสเนี่ยกับทางชุมชนชมรมจักรยานแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาจะลงมาช่วยเราเรื่องการขับเคลื่อนนะว่า จะให้มีชุมชนจักรยานเขาว่าไงเขาก็บอกก็ดีเราลองนั่นดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็นัดประชุมชาวบ้าน
พอตั้งมามันก็ยังเรายังหาว่า จะหาจุดยังไงที่มันจะเป็นจุดเด่นได้อย่างเงี้ย ก็ยังมุมมองมุมไม่ออก แต่พอเราจัดได้สักระยะหนึ่งเราก็พอคำเป้าได้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรทำอย่างไร เราก็หากิจกรรมให้เขาทำเนาะ หากิจกรรมให้เขาร่วมจากเขาอยู่ในบ้านปั่นจักรยานแบบธรรมดาไป ใช้ชีวิตประจำวันก็ให้เขามากิจกรรมมาร่วมเป็นเอาวัดเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์รวม
หลังจากรวมกลุ่มได้แล้ว ที่นี่ก็จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยการชวนกันปั่นจักรยานสัปดาห์ละ1วัน และมีกองทุนจักรยานชาวบ้านที่ให้บริการซ่อมจักรยาน และช่วยกันดูแลรักษา
เราก็ดูแล้วมันโตได้ก็อย่างเงี้ยมันก็ เราก็คิดว่ามันยั่งยืนนะ นี่แต่ชาวบ้านที่เขาขี่ไปตัดผักเก็บผักไป ไร่ไปนาเขาก็ใช้กันเฟ้ออะไรตอนนี้ก็ดูมันก็ดูดีแล้วก็ จะว่ายากไหมที่ว่าพูดมา ตอนแรกๆมันก็มองภาพไม่ออกมันก็ยากแต่พออย่างนี้มาพอมีกิจกรรมเยอะมันก็กลายเป็นสนุกไปไอ้เราก็สนุกไปด้วย
ก็เห็นอยู่เนี่ยนะอ๋อมันเป็นความจริง คือเราเอาผักไปส่ง มันก็ประหยัดขี่มาทำบุญก็ประหยัด คือไม่ใช้น้ำมันกันเลยแหละ
ก่อนที่จะทำขี่จักรยานเนี่ยเรามีการ ชั่งน้ำหนักวัดความดันให้ชาวบ้านนะเอาเจ้าหน้าที่เราเนี่ยที่ในด้านสาธารณสุขเนี่ยมาวัดไว้ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยสัก3 เดือนเนี่ยเรามาประเมินผล ว่าคนไข้ที่ป่วยเนี่ย น้ำหนักลดลงแล้วก็ส่วนที่เป็นเบาหวานก็ไม่ขึ้นความดันลดลงเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาขี่จักรยานนะเขาใช้จักรยานอยู่เป็นประจำอะไรก็ได้ ก็เลยทำให้ลดเขา อาการที่เขาเคยเวียนหัวมั่งหรือน้ำหนักปวดข้อปวดขาอะไรเนี่ยก็ลดลง
ปั่นจักรยานทำได้ทุกที่ ขี่ได้ทุกวัน ชุมชนเข้มแข็ง เริ่มที่ผู้นำเข้มแข็ง ส่งต่อสุขภาวะที่ดีสู่ชุมชน ที่ไหนๆก็ทำได้
วัยเด็ก วัยกลางวัยเก๋า พวกเราปั่นจักรยานเฮ้
เสร็จสิ้นไปด้วยดี